Mamma mia, here I go again, my my.
สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับชิคกี้พายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ของชิคกี้พายอีกครั้งหนึ่งนะคะทุกคนคะวันนี้นะคะเราจะมา รีแอค วิดีโอเก่าๆของชิคกี้พายอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งหลายๆคนนะคะอาจจะไม่เคยเห็นวิดีโอเก่าๆพวกนี้นะคะใครที่ดูชิคกี้พายอยู่ณตอนนี้นะคะถ้ายังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกของชิคกี้พายกดตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะว้าวทุกคนคะถ้าใครที่ยังไม่ได้เคยดูวิดีโอเก่าๆของชิคกี้พายนะคะก็ดูไปพร้อมๆกับชิคกี้พายนะคะมาดูกันว่าชิคกี้พายมีพัฒนาการที่ดีขึ้นหรือว่าลดลงนะคะแล้วใครคิดอย่างไรนะคะก็อย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะเราพร้อมกันแล้วใช่ไหมอย่าลืมกดไลค์ให้ชิคกี้พายด้วยนะคะชิคกี้พายสตาร์ทแล้วนะ อู้
Let's kick this off with a dance out of the new bed.
อะไรเนี่ย
I have changed by you,
ไม่ วะ
but I don't know when.
เจ็ดแล้ว
So I met my Mia, my better eight. Look at me now,
I be now.
where I ever learn, I don't how,
I don't know why.
but I started out control.
Oh my god ทุกคนคะชิคกี้พายร้องเพลงไม่เป็นอ่ะ
Just one look and I catch you, baby.
ดูนะคะเดี๋ยวว่าชิคกี้พายคนเดิมกับชิคกี้พายคนเก่าใครจะพัฒนาการได้ดีกว่ากันนะคะโอเคพร้อมไหมวู้
Mamma mia, here I go again, my my, bless you, Mamma mia, don't it show again, my my, how much I miss you.
รู้ไหมว่าชิคกี้พายอยากไป I can see your world
I, I could never let you go.
Oh my god นี่ชิคกี้พายเต้นเหรอ
I have been angry and sad, and the thing.
Mamma mia here I go again my my เพลงนี้นะคะชิคกี้พายขอผ่านไปนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะปยอมากเลยอะ Next
เนี่ยปกติแล้วเขาจะอยู่ใต้ต้นกล้วยกับต้นมะนาว โอเค
ใช่
แล้วก็อาหารนี่อาหารที่ชิคกี้พาย
ใช่เมื่อก่อนนะคะชิคกี้พายมีเต่าอยู่สองตัวนะคะใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะก็เดี๋ยวไปเช็คในวิดีโอเก่าของชิคกี้พายได้เลยนะคะ
เตรียมไว้ให้เต่านะคะ มันทำไมไม่อยู่ที่นี่อ่ะจะเดินหารอบๆบ้านนะคะว่ามันอยู่ตรงไหนมันชอบเดินตามนี้อ่ะ เนี่ย
ทุกคนคะชิคกี้พายไม่รู้จะอธิบายอย่างไรนะคะกับเวลาที่สัตว์เลี้ยงของเราหายนะคะโอ้ โกโกโกดูต่อนะคะ
โอ้ยชิคกี้พายเห็นรอยเต่าอ่ะเห็นไหมเห็นไหม เข้าไปดูนะก่อน มันไปไหนอ่ะ ไม่มีอ่ะ ว้าวชิคกี้พายเจอแล้วนี่ เฮ้ยเต่าชิคกี้พายอยู่นี่ไง เห็นไหมมันกำลังไอ้นี้อยู่อ่ะ
ทุกคนคะหลายคนนะคะคอมเมนต์มาบอกชิคกี้พายว่าเฮ้ยเต่าตัวใหญ่สักขนาดนั้นน่ะมองไม่เห็นหรือว่าตาถั่ว ทุกคนคะใครที่ไม่เคยอาบน้ำให้กับเต่านะคะดูวิดีโอนี้ด้วยกันเลยนะคะ
นี่มันโอเคเสร็จแล้วนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวชิคกี้พายไปเอาอีกตัวหนึ่งดีกว่านะไปไปไปเอาหน้าตัว ตัวเอง
ไปดูวิดีโอต่อไปเลยนะคะไม่รู้ว่าเป็นวิดีโออะไรนะคะโอเคแทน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  go
สวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะ
สวัสดีค่ะชิคกี้พายค่ะทำไมชิคกี้พายน้ำมืดตาลายหายด้วยชิคกี้พายขอหยุดก่อนได้ไหมคะโอ้ my god ทุกคนคะเมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีครีมไม่มีอันนี้กันเลยหรืออะไรหรือว่าชิคกี้พายไม่รู้จักที่จะแต่งหน้ากันแน่คะอ๋อทำไมชิคกี้พายดูน่าเกลียดแบบนี้อ่ะ
เฮ้สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะชิคกี้พายจะมาอัปเดตชีวิตของชิคกี้พายนะคะ เห็นสภาพของชิคกี้พาย
เมื่อชีวิตของชิคกี้พายมันทรหดมากเลยเนาะชิคกี้พายไม่คาดไม่คิดไม่ฝันไม่ อ่ะอ๋อ โอ้ my god ชิคกี้พายไม่คาดคิดมาก่อนเลยนะคะว่าชิคกี้พายจะกินกบเบอร์เกอร์และเข้าไปอยู่ใน hospital นะคะชิคกี้พายขอขอบคุณทุกๆคนนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้ชิคกี้พายแล้วให้ชิคกี้พายมี เขาเรียกว่าอะไรนะพลังให้ชิคกี้พายได้กลับมาเดินได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ไหมคะใส่น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาลนะคะเมื่อสี่วันที่แล้วเห็นใน Facebook ใช่ไหมคะชิคกี้พายทำกบเบอร์เกอร์ค่ะ แล้วก็กินไปก็อีกวันนึงชิคกี้พายขับมอเตอร์ไซค์
ชิคกี้พายไม่อยากจะย้อนเวลาเก่าๆแบบนี้นะคะซึ่งมันจะทำให้ชิคกี้พายรู้สึกไม่ดีนะคะไปที่วิดีโออื่นเลยดีกว่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะชิคกี้พายหิว เบอร์เกอร์มากเลยค่ะ อย่างที่หลาย ๆ คนได้คอมเมนต์หาชิคกี้พายนะคะ อยากให้ชิคกี้พายกินเบอร์เกอร์นะคะ วันนี้เราจะมาทำเบอร์เกอร์ด้วยกันนะคะ อุปกรณ์ของเราก็มีหมูบดนะคะ ขาไก่ ตับหมู มะเขือเทศ หอมหัวใหญ่ สลัด ขนมปัง กบนะคะ
นี่แหละเป็นวิดีโอสาเหตุของการที่ชิคกี้พายเดินไม่ได้ อ้าว น้ำมันกระเด็นใส่ชิคกี้พายอ่ะ โอ้ my god ชิคกี้พายเกลียดกบที่สุดเลยอ่ะ Oh my god ชิคกี้พายกลัวกบอ่ะชิคกี้พายขอไปที่วิดีโออื่นต่อเลยได้ไหมเพราะชิคกี้พายไม่ชอบ
โอเค ขอบคุณค่ะ
อ้าว
โอเค โชคดีนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้เป็นวิดีโอที่ชิคกี้พายออกจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็หมอเขาใจดีมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ชิคกี้พายได้กลับบ้านแล้วนะคะ คือหมอเขาบอกว่าอาการทุกอย่างปกติ
ชิคกี้พายว่าน่าจะใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์คงจะเดินได้แต่หารู้หรือไม่ว่ามันใช้เวลานานมากเลยนะชิคกี้พายเลยคิดว่าตัวเองอ่ะต้องพิการโดยที่ อายุยังน้อยแล้วก็ยังเป็นสาวสวยหน้ามนตาใส ไอหันและใจ บดี
ขอบคุณนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาหาชิคกี้พายนะคะ แล้วก็เป็นห่วงกันนะคะ แล้วก็คงไม่นานแล้วอะค่ะ เราได้เจอกันในวิดีโอหน้านะคะ ค่ะ บ๊ายบาย
ชิคกี้พายไม่รู้จะพูดอะไร น้ำตาเริ่มจะเอ่อนิดหนึ่งนี่ชิคกี้พายหิวเกินหิวเกินอะไรที่มันจะเอาฟันเกินฟันเกินโอ้ยมีมีอีกไหมเนี่ย โอเค วู้ ชิคกี้พายจะไปดู Voice Thailand แล้วนะคะ
Call me on my cell phone.
Late night when you need my love. Call me on my cell phone. Late night when you need my love.
ทุกคนคะดูที่ผู้หญิงคนนี้นะคะกระโปรงสี
You need my
แดงอ่ะเขาไม่สนใจชิคกี้พายเลยอ่ะไม่ว่าชิคกี้พายจะทำท่าไหนนะคะโทรศัพท์ทำให้คนเป็นถึงขนาดนี้เชียวหรือ ไม่นะฮะเลยจริง
I know when a heart is bling, that can only mean one thing. I know when that heart is bling, that can only mean one thing. Ever since I left the city, you got a reputation for yourself now. Everybody knows I feel let out. Girl, you got me down.
ทุกคนรู้ไหมว่าแมคโดนัลล์ที่เนี้ยเขาไม่ให้ชิคกี้พายเข้าไปอีกเลยนะคะ ว่าค่ะหมดไปแล้วนะคะกับวิดีโอเก่าๆนะคะที่ทุกคนอาจจะไม่เค เห็นนะคะ อีกมุมหนึ่งของชิคกี้พายนะคะ ทุกคนจะได้รู้จักชิคกี้พายมากขึ้นนะคะชิคกี้พายก็เลยมา รีแอค วิดีโอเก่าๆนะคะ ใครที่อยากจะเข้าไปดูวิดีโอแบบเต็มๆนะคะ ก็สามารถที่จะเช็คเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ช่องของชิคกี้พายนะคะทุกคนค่ะชิคกี้พายต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนชอบวิดีโอไหนมากที่สุดคะแล้วคิดว่าชิคกี้พายร้องเพลงเพราะไหมคะ ใครที่ติดตามชิคกี้พายตั้งแต่กบเบอร์เกอร์นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนะบัด now เลยค่ะชิคกี้พายรักทุกคนทุกคนนะ bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ จุบุจุบุ